กันนั้นโชคดี ที่มีเพื่อนอย่างเอ็ง ไอ้เพื่อนคนเก่ง นักเลงจริงไม่ทิ้งเพื่อน ออกหน้าทุกที ยามมีเรื่องร้ายมาเยือน เกือบเจ็บเกือบตายนะเพื่อน หลายครั้งเคียงข้างกับกัน ยังจำติดตา ติดใจไม่ลืมเลือน ในวันที่เพื่อนโดดออกหน้าปะทะคนพาล กันโดนรุมซ้ำเกือบตายเพื่อนช่วยไว้ทัน ไล่ตีพวกอันธพาล รนรานล่าถอยวิ่งหนี ทุกเรื่องราวของเราที่มีปัญหา เพื่อนก็เข้ามาสะสางปัญหาทุกที ช่วยด้วยหัวใจ เรื่องผลประโยชน์ไม่มี น้ำใจของเพื่อนล้นปลีไหลทวีสู่เพื่อนเต็มล้น กันขอสาบาน จะขอเป็นเพื่อนตาย ชีวิตแทนได้ ยอมตายแทนเพื่อนกล้าชน ใครคิดฆ่านายกันจะล้มพวกมันทุกคน ก็เราทั้งสองคน คือเพื่อนตาย ไอ้เพื่อนรัก กันขอสาบาน จะขอเป็นเพื่อนตาย ชีวิตแทนได้ ยอมตายแทนเพื่อนกล้าชน ใครคิดฆ่านายกันจะล้มพวกมันทุกคน ก็เราทั้งสองคน คือเพื่อนตาย ไอ้เพื่อนรัก